องสาม สวัสดีค่ะ คุณนกเล็กค่ะ นี่เป็นบอลลูนนะคะ
จะแกะ
เหมือนลูกบอลที่เราไว้เล่นในสนามได้นะ อ่า เหมือนเป็นลูกบอลลูนเลย อ่า กางออกมาลูก ว้าว อุ้ยมันเหมือนคล้ายๆกับไอ้ ที่แม่เคยสอนน่ะ ตอนนั้นแม่สอนวิทย์ มันจะมี สื่อการสอนที่เป็นวิทยาศาสตร์อะที่เราจะเก็บอากาศไว้ในถุงอย่างเงี้ยลูก อากาศมันก็จะเข้ามาอยู่ในถุงเนี่ย เนี่ยอากาศมีอยู่รอบตัวเรา ลองไหม เนี่ยเป็นบอลลูนที่ไม่ต้องใช้ ใช้ลมเป่า แต่ว่าใช้อากาศที่อยู่รอบๆตัวเรา เดี๋ยวเรามาลองดีกว่า ไหน
นี่เหรอคะ
ใช่ใช่ <laughs> เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
น้องใจเรือเหมือนเหมือนงูทำแก้วเลย
ลองเหมือนงูคำแก้ว อ่ะถูกใจกระพือกระพือก่อน วู้ วู้ ฮะ วู้ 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 ได้ไหม ได้เปล่า ได้ ได้แล้วถูกใจ นี่ได้แล้ว พอไหม อีกทีเหรอ มา มาถูกใจอู้ อู้ อู้ โอ๊ย ไปไหนแล้ววะลมอ่ะเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่มา อู้ อุ้ยได้แล้ว โอ้ยเต็มเลย คราวนี้ได้เต็มเลย เอายางมา ลมมาพอดีค่ะ ได้ลมเยอะแยะเลยนี่เห็นไหม อากาศที่อยู่รอบตัวเรามันก็เข้าไปอยู่ในนี้แล้ว นี่
ใจยังเอา
อ่ะเสร็จแล้วเราก็พุ่งไป จับมันพุ่งไว้อย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองสาม ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะลูก นี่อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองสาม ไปแล้วดวงใจ เอาไหมเอาไหม มาพุ่งไหมอ้าว ทำไมไม่ไปข้างหน้าล่ะลูก มา สาม โอ้ไปไกล เอาสาม สองสาม อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูนกเล็กกับน้องถูกใจก็ต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามครูนกเล็กกับน้องถูกใจได้ทั้งทาง YouTube Facebook และ Instagram นะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ว้าว ตุ้ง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 